จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เรา เป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชื่อราที่มองขออฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงนึ่งทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม ខៀងៗប៉ុណ្ណឹង